การถอดแผงประตูนะครับรถ Toyota Vios นะครับปี สิบสี่ นะครับวันนี้โดยช่างเชียร์
ถึงกลับไปละ ค่อยอะไรนะ
อันนี้คือการถอดแผงประตูหน้าซ้ายครับของรถ Toyota Vios ปี สิบสี่ นะครับโดยช่างเชียร์